โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพล บริหารงานแบบมีส่วนร่วม จัดการศึกษาได้มาตรฐาน เป็นต้นแบบการจัดการสิ่งแวดล้อม บริหารงานโดย นางสาวทันกมล ปัณณที ผู้อำนวยการสถานศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ภายใต้มาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากร ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียนในทุกๆกิจกรรม ผลงานที่ภาคภูมิใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมาของทางโรงเรียนมีดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสังกัด ซึ่งเป็นการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนครอบคลุมทุกด้าน อาทิเช่น การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาคตะวันออก และได้รับรางวัลที่สิบเอ็ดระดับประเทศ การแข่งขันประกวดบรรยายธรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออก การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลระดับภาคตะวันออก และได้รับรางวัลที่สิบสองระดับประเทศ การแข่งขันพูดจาภาษาถิ่นระยอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันสวดมนต์หมู่สรพัญญะพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสองระดับประถมศึกษา การแข่งขันประกวดมารยาทไทยระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโปรแกรมนำเสนอ Presentation ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเดี่ยวดนตรีไทยและขับร้องเดี่ยวระนาดเอก ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันเคลื่อนร่อนแบบเดินตาม ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญเงิน สอง การส่งเสริมให้ผู้เรียนรักในองค์กร สถานศึกษาของตนเอง และน้อมรำลึกพระบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผ่านบทเพลงและการไล่รำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลของเรา เช่น รำวงชาววัดลุ่ม รำวงมหาดไทย และการรำถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สาม รางวัลที่น่าภาคภูมิใจของสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพล เป็นโรงเรียนต้นแบบการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ โครงการโรงเรียนปลอดขยะ นักเรียนของโรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ให้เป็นผู้มีการใช้ภาษาถิ่นระยองดีเด่น คือเด็กชายพิชยุทธอู่ผลเจริญ ผลการทดสอบโอเน็ตในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง สี่ วิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา และยังมีนักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในวิชาภาษาอังกฤษ คือเด็กชายนักปราชญ์บุญมาก โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพล จัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีมารยาทดี มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมุ่งพัฒนาโรงเรียนให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องสวนผักลอยฟ้า งามตาโรงเรียนปลอดขยะ ทั้งนี้การจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลสำเร็จได้ เพราะมีต้นสังกัดคือเทศบาลนครระยอง ภายใต้การบริหารงานของนายวิชิตศรีชลา นายกเทศมนตรีนครระยอง ที่คอยสนับสนุนทางด้านงบประมาณในด้านต่างๆ และท่านเจ้าคุณพระโบราณพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดลุ่มพระอารามหลวง ที่เมตตากับทางโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครอง ครู และศิษย์เก่า คณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย รวมถึงพลังความร่วมมือและความสามัคคีของผู้ปกครอง นักเรียนทุกท่าน ที่ร่วมส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมทางโรงเรียนด้วยดีมาตลอด ทางโรงเรียนขอมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณค่ะ